อีกเรื่องที่สำคัญนะครับบิ๊กโจ๊กไปยื่นเรื่องที่ปปช.เอาผิดนายกรัฐมนตรีมาตราหนึ่งห้าเจ็ดกรณีที่แต่งตั้งบิ๊กต่อเป็นผบ.ตร.ครับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่ามายื่นปปช.กล่าวหานายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีกรณีแต่งตั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโดยมิชอบมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยคือบิ๊กโจ๊กยื่นฟ้องไปแล้วและถอนฟ้องเพราะมองว่าตอนนั้นพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทยื่นข้อกล่าวหาไปแล้ว
ครับ อืม
ก็ไม่อยากให้เกิดความซ้ำซ้อนแต่ต่อมาทราบว่ามีการถอนฟ้องไปโดยไม่ทราบเหตุผลในฐานะที่บิ๊กโจ๊กบอกว่าตัวเองเป็นผู้ผู้เสียหายโดยตรงเนี่ยก็เลยมายื่นฟ้องอีกครั้ง พร้อมระบุว่าการแต่งตั้งผบ.ตร.ไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์เพราะต้องคำนึงถึงสองอย่างหนึ่งคือความอาวุโสและสองคือความรู้ความสามารถแต่ตอนนั้นนายกให้เหตุผลในการแต่งตั้งบิ๊กต่อว่าเพื่อสามารถตอบสนองนโยบายของรัฐบาลได้ สามารถตอบสนองนโยบายของรัฐบาลได้และเป็นที่ไว้วางใจซึ่งบิ๊กโจ๊กมองว่าการแต่งตั้งแบบนี้เนี่ยมันไม่เป็นไปตามกฎหมายขัดกับพรบตำรวจ ส่วนคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือว่ากตร.ในขณะนั้นที่เห็นชอบแต่งตั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ก็ต้องรับผิดชอบด้วยครับ
แต่งตั้งผบตรที่ผ่านมาโดยมิชอบนะครับเพราะว่าการแต่งตั้งผบตรเนี่ยตามหลักเกณฑ์นะครับนะจะต้อง หลักเกณฑ์มีอยู่สองข้อเองนะครับหนึ่งอาวุโสนะสอง ประสบการณ์ความรู้ความสามารถนะในงานสืบสวนสอบสวนในงานป้องกันปราบปรามนะครับแต่ถ้าไปฟังในคลิปต่างๆเนี่ยนะ ที่มีการแถลงนะครับก็บอกว่าแต่งตั้งโดยอะไร สามารถ สามารถสนองนโยบายรัฐบาลได้นะครับเป็นที่ไว้วางใจซึ่งมันไม่ใช่หลักกฎหมาย
นอกจากนี้แล้วนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยังได้นำเอกสารชี้แจงข้อกล่าวหาคดีฟอกเงินที่สน.เตาปูนกล่าวหามายื่นปปช.ด้วยนะครับทำให้ขณะนี้สถานะจากเปลี่ยนจากผู้ต้องหาเป็นผู้ถูกตรวจสอบเพื่อรอการไต่สวนและชี้มูลครับดังนั้นตราบใดที่ปปช.ยังไม่ชี้มูลก็ถือว่ายังบริสุทธิ์ส่วนกรณีคดีมินนี่ที่พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหากับลูกน้องตนเองแปดคนอัยการส่งสำนวนกลับครับเพราะว่าอัยการมองว่าผู้ต้องหาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐและอำนาจหน้าที่ตรวจสอบนั้นเป็นของปปช.ก็คาดว่าเร็วๆนี้นะครับพนักงานสอบสวนจะนำสำนวนส่งให้กับปปช.ดำเนินการเช่นกันครับ
วันนี้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตรให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรกด้วยนะครับหลังกลับมารับตำแหน่งบอกว่าตอนนี้ก็ทำงานปกติไม่ได้มีอะไรเพราะว่าพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทำงานไว้ค่อนข้างเรียบร้อยส่วนตัวแค่เข้ามาทำต่อ ขณะที่กรณีมติกตรสิบสองต่อศูนย์เสียงเห็นชอบให้คำสั่งบิ๊กโจ๊กออกจากราชการถูกต้องแล้วตัวเองไม่ขอให้ความเห็นนะครับยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหากันไม่ได้ขัดแย้งอะไรกันเพราะอยู่กันแบบพี่ ส่วนกระแสการลาออกก่อนเกษียณตอนนี้ยังไม่มีอะไรยังทำงานเต็มที่ก็ยังอยู่ในท่าที่ก็ทำให้มันดีครับ
ก็พูดกันไปยังไม่ได้มีอะไรนะครับเพราะก็ค่อยคุยกันแต่ก็ทำงานเต็มที่ครับก็มาอยู่ในหน้าที่ก็ทำหน้าที่ให้มันดีแค่นั้นเองหมดหน้าที่เราก็ไปมันไม่ได้ขัดแย้งอะไรกันนะเพราะพอเราพูดมาเพื่อให้เกิดความขัดแย้งพี่พี่พี่กับพี่โจ๊กก็ไม่ได้มีความขัดแย้งอะไรกันพี่ไม่เคยคิดพี่ถามว่าพี่เราก็อยู่กันแบบพี่ๆน้องๆนะครับก็อยากขออย่าให้มันเป็นประเด็นดีกว่า
ส่วนอีกประเด็นนะครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์บอกเรื่องของปปช.ตรวจสอบทรัพย์สินก็คือบ้านหรูที่อังกฤษฮะ
อืม
ก็บอกว่าไม่ได้หนักใจอะไรนะครับมีกระบวนการยุติธรรมอยู่ก็ว่ากันไปตามกระบวนการเรามีหน้าที่ชี้แจงตามกระบวนการเท่านั้นครับ
ครับ